โอ้ยสไนยิงซอมบี้
ผมไม่มีสไนด์
<laughs> ไม่เป็นไรใช้ปืนกลยิงก็ได้
ไอ้กินมาตัวไหนดีวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หาก่อนหาก่อน
กลางถนนมองไม่เห็นเลยอะ
ยังไม่เจอซอมบี้สักตัวเลย
เจอแล้วครับ
เจอแล้ว
เจอแล้วตรงกำแพง
เจอแล้วแค่ตัวเดียว
ด้านล่าง
เจอแล้วครับ
แค่ระยะแค่ร้อยเมตรเองกิม
ตายห่า
อืมไหนวะ ไอ้ไอ้สถุนลุนตุนเนี่ยมึงยิงอะไรของมึง
<laughs> ตายนะเว้ยกูยิงได้ ตายห่าอีกตัวนึงแล้ว
โอ้ยยิงไม่โดนอ่ะไม่อยากยิงกิมโอ้มึงยิงใกล้ขนาดนั้นไอ้สัตว์
อุ้ย ตัวนี้ไม่โดนวะทำไมตัวใกล้ๆยิงไม่โดนวะ โอ้โหดูปืนกล
โอ้โหผีแค่เซอ่ะผีแค่เซ แม่งมันสัตว์
นี่ น้องลงไปส่องให้หน่อยได้บ้างเดี๋ยวลงไปบู๊เลย
ตาย
ส่องข้างบนให้หน่อยดิส่องข้างบนให้หน่อย
ครับ
ไปเลยพี่เดี๋ยวผม เป็นหน่วยสอดแนมให้
ยิงให้เลยนะ
อุ้ยผีปิวผีปิว เฮ้ยเฮ้ยพี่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  ไม่จำเป็นไม่ต้องยิงนะใช้มีดฟันดีก็ได้ถ้าใกล้ครับ
มาตัวเดียวใช้มีดฟันก็พอครับ
โอเค
เดี๋ยวกิมเดี๋ยวกิมเดี๋ยวกูบอกเป้า ไอ้กิมกิมกิมอยู่ตรงรั้ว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  เดี๋ยวเดี๋ยว กี่เมตรเดี๋ยวดูก่อนกี่เมตร กี่เมตร
วรยะวรยะ
ร้อยเจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเมตร โอ้แค่
ยิงไม่ตายว่ะ
ตัวโยกว่ะ
โอ้ยแค LAVU นี่แบบว่ายิงปืนนี่ได้กระจอกมากอะแต่ว่าเรื่องฟาร์มนี่โอ้โหสุดยอด
สุดยอดเยี่ยม อ่าตายแล้วกิมตายแล้วกูเก็บได้สิบแต้มแล้ว ไม่เอากูจะยิงผีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกิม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 มึงเห็นตัวหนึ่งกำลังเดินตัวใส่เสื้อตำรวจป่ะ
รีบยิงครับรีบยิงครับ
ดูดูให้หน่อยดูให้หน่อยเดี๋ยวผมเข้าไปเก็บของ
พนักงานพยาบาลอะ
เดี๋ยวดูให้พี่เฟิร์สก่อน
ที่เดิน เดินตัวเตี้ยตัวเตี้ยตัวเตี้ยนั่นน่ะอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว กำลังกลางมือแป๊บนึง
ยิงเลยยิงเลย
เรียบร้อย ดีกำลังเฮฮาปาร์ตี้กิมเห็นไอ้อ้วนอยู่หน้ารถฮัมมี่ไหม เห็นไหม
หาอยู่
ไอ้อ้วนที่อยู่หน้ารถฮัมมี่
เห็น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  ผู้ชายผู้ชายเห็นอยู่ยิงเลย
โอ้ อีกสามนัดกิมไปหนุ่ม หาเป้าก่อน
อีกสามนัดเมื่อไหร่จะยิงหมดวะ อัพคลิปนานแล้วนะเนี่ย
ดีหาเป้าอยู่ดิ ชี้เป้าให้กูหน่อย กูหาเป้าไม่เจอ
เดี๋ยวส่องให้พี่เฟิร์สก่อนพี่เฟิร์สถ้ามันมาแค่ตัวสองตัวใช้มีดก็พอครับ
ได้ได้ครับ
กิมไม่มีเป้าแล้วอ่ะ
งั้นจบเลยนะ
เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งแป๊บนึง โอ้เป้าไปไหนวะ
จะจบคลิปแล้ว
โอ้ยเหี้ยกิมไม่มีใครไม่มีผีแล้วว่ะไปเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีไอ้อ้วนไอ้อ้วนเสื้อขาว
มีตัวหนึ่งครับ
ระยะร้อยสี่สิบร้อยห้าร้อยห้าสิบสองร้อยสี่สิบห้า ร้อยสามสิบเก้า
อุ้ย เหลืออีกห้านัด ไอ้กิมเห็นไอ้เสื้อลายสก๊อตที่นอนอยู่ป่ะ
เห็นเห็นเห็น ระยะร้อยหกสิบหกเมตรจุดเจ็ด
เรียบร้อย
โอ้ยพอแล้ว ขี้เกียจอัพนาน
รีบอัพรีบอัพเอาให้โพส